สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยกับแฟลชประกายแสงนตีแล้วนี่คือ ID พี่บัต NoBodyX ที่บอกได้เลยว่าสุดจัดๆจริงๆกับ300 ล้านพลัง ID ของเขาครับ นี่เลยฮะเปิดมาด้วย ความเร็วที่เรียกได้ว่า 7 ดาวไปต่อไม่ได้แล้วครับตรงนี้ ไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะดาวเต็มนะครับสำหรับสุดไวของเขาฮะเร็วที่สุดในเกมแล้วแน่นอนของแท้แน่นอนของจริงฮะ แล้วฮีโร่ใส่แผ่นอย่างนี้เลยฮะดูกันไปครับปีศาจใส่แผ่นอย่างนี้เลยครับดูกันไปครับอาวุธใส่แผ่นอย่างนี้เลยครับแคปกันไว้ครับต่อสู้ใส่แผ่นอย่างนี้เลยครับและเทคนิคใส่อย่างนี้เลยครับแล้วก็พลังครับใส่อย่างนี้เลยครับตรงสายเกือบหมดนะครับผมตรงนี้ครับแล้วดูมาดูกันต่อที่ rune นะ rune นี่คือเวล4กันหมดอยู่แล้วแน่นอนของจริงนะแล้วตรงนี้วายุคืนชีพมาที่เวล2ครับดาบคมดาบทะลวงมาที่เวล2เหมือนกันครับมาดูที่ตัวละครกันบ้างครับตัวละครซุยริวเปิดมาด้วยซุยริว6 ดาว5ดาวม่วงแล้วพลังอยู่ที่56ล้าน
強いんだろ？わかるよ。俺も強いからね。
damage นะโอ้65ล้าน damage อะไรล่ะ65 ล้านเฉยๆก็พออาวุธ4ดาวแล้วอุปกรณ์ตามนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะเดี๋ยวเราไปเจอกับลุงด้วยนะครับผมนี่ฮะ ใครอยากรู้ว่าใส่อุปกรณ์อะไรแผนทักษะเป็นยังไงแคปไว้เลยครับผมจะไม่อธิบายมากมายนะครับผมตรงนี้ใส่แผ่นทักษะอะไรก็เอาตามนี้เลยครับผมดาบเลเวล9 2อันต้านคีเลเวล8ต้านคีเลเวล8แทงคารุเลเวล8โอลามาหรือว่า8แล้วตรงนี้เรามาดูทัศมากิครับทัศมากิก็ใส่อย่างนี้ฮะใส่อย่างนี้ฮะโอ้โห
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
แล้วก็พลังก็ไม่ธรรมดานะครับอย่างนี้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 6ดาว5ดาวม่วงเหมือนกันพลังอยู่ที่54ล้านแล้ว G4
これは我の戦闘AI の性能テストでもある。
50 ล้าน6 ดาว5ดาวม่วงเหมือนกันกับ passive พิเศษขั้น3แล้วอุปกรณ์ใส่อย่างนี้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 ฮะโอ้โหเป็นแผ่นทักษะครับใส่แบบนี้ฮะใส่แบบนี้ฮะโซนิกครับใส่แบบนี้ครับใส่แบบนี้ฮะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだが。
43ล้าน damage เพราะว่า6ดาว5ดาวม่วงอีกแล้วครับตรงนี้แล้วก็ใส่เซตเป็นพลังไฟโจมตีความเร็วหมดนะครับผม ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วก็ต่อไปก็เป็นซูเปอร์อลอยดาร์กชายสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับผมเราไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับไปกันอย่างรวดเร็วเลยหวังว่าจะเข้าใจกันเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปตีกับลุงอีกนะครับตรงนี้เราก็ใส่อะไรนะ
あなたの意見が聞きたいな。
แผ่นทักษะครับแผ่นทักษะโอ้โหใจเร็วว่า9 2อันหัวใจเร็ว8อีก1อันโอ้แล้วก็คอเป็นเกลิวกันชุบอยู่นะครับก่อนคอโบล้อจะมานะครับผมก่อนคอโบล้อจะมารู้สึกว่าอาวุธเฉพาะจะเต็มมึงอาวุธเฉพาะจะเต็มนะสำหรับเกลิวกันชุบนะครับผมนี่อาวุธเฉพาะไปเลยอยู่ที่5ดาวนะครับโอ้ my god 69 บาทขอบคุณมากครับกดหัวใจไป1ทีครับตรงนี้ฮะ เอาละครับแล้วตรงนี้ก็ใส่มาเป็นอย่างนี้เลยนะครับไปแคปกันเอาเองนะครับว่าเขาใส่อะไรกันบ้างนะครับเฮ้ยใส่ HP เหรอเนี่ยใส่ HP นะ ใส่ HP นะสำหรับเกลิวกันชุบนะครับโอ้ย HP ล้วนนะครับสำหรับเกลิวนะครับผมเอาล่ะสุดจัดขนาดนี้พลังตอนนี้ครับ300ล้านตู้มฮะตู้มเลยฮะตู้ม โบลอส UR มาเดือนหน้าครับโบลอส UR มาเดือนหน้าไปเจอกันลุงเลยฮะดวลเรียวไทม์บ้าบอคอหอยพอกครับไม่เอาฮะศึกดวลเขตศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดมาเจอกับลุงฮะตรงนี้ลุงอยู่ที่277ล้านก็ตู้เหมือนกันนะครับผมเฮ้ยเราใช้ฟินิกแมนด้วยเหรอเราใช้จักรพรรดิเด็กด้วยเหรอเฮ้ยนี่ spoil ด้วยนะนี่มัน spoil ไปนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าใส่ทีมนี้นะฮะ ใส่ทีมนี้มาเจอลุงอันนี้ทีมงานเขาเซตไว้นะเฮ้ยอยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกันสวัสดีจ้ะพี่นัทสวัสดีน้องฮาเล่ด้วยนะครับ มาตรงนี้ ใส่กลยุทธ์ตรงสายดียังไงครับน่าจะได้พลังเพิ่มนะครับเห็นบางคนใส่แผ่นกันคีครับบางคนใส่แผ่นต้านทานครับตรงนี้แต่เราใส่จักรพรรดิเด็กครับตรงนี้ฮะเอาเรื่องจัดจริงๆแล้วโซนิกฝั่งลุงเปิดก่อนด้วยนะโอ้โหเราก็จะเอาฟินิกแมนมารับแรงกระแทกตรงนี้สัสดิกระจีแล้วขอบคุณโอไมกอนแบบ 19 บาทเร็วจัดๆนะตรงนี้มาครับยูไคเฮียเตะจะปาดมาตรงนี้หนึ่งทีอ่ะโอ้โห
不愉快消えて。
มาถึงก็โดนเปิดก่อนเลยไม่น่าเราถึงเอาฟินิกแมนมารับแรงกระแทกตรงนี้แล้วซอมบี้แมนด้วยนะ ไม่ได้ใช้โซนิกหรือว่า พอ เฮ้ยไม่ได้ใช้โซนิกหรือ G4 ด้วยนะมาดูความสามารถของซุยหรือแบบล้วนๆแล้วฮะตรงนี้ซูเปอร์อลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมยัดหน้าไป57ล้าน damage ก็ตรงนี้แล้วก็ก็จิกกระดานที่เดียวเราสุนาชิบะบอมไปก็โอ้โหมาแล้วครับตรงนี้ครับซูเปอร์อลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมยัดหน้ามาครับโอ้ยมาครับตรงนี้ซอมบี้แมนลงไปนอนชงชงอีกยงหนึ่งทีฮะ
僕塾あるから帰っていいかな。不愉快
เหตุผลที่เอาซอมบี้แมนเพราะว่าจะไล่ลดไอ้นี่นะลดสิทธิในการตายเกิดนะครับเพราะซอมบี้แมนนอนทับที่อยู่นะครับผมซอมบี้แมนจะไม่นี่นะจะไม่โดนเสียโควต้าในการชุบชีวิตของฟินิกแมนนะครับผมแล้วชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีโอ้ไม่ได้เจอกันมานานครับสำหรับ
消えて。
สุนาชิบะไล่ตีนะฮะฮิวเลือดขึ้นมาแล้วใบมีดหมุนวนวงกันมาครับ ไปกันตีกันมาก็ตรงนี้ฮะมาครับปาดมาตรงนี้แล้วมาแล้วรับแรงกระแทกจากบังปัดมังกรเหินนภาจากฝั่งลุงยัดหน้ามาตรงนี้โอ้โห126 ล้านตรงชงเลี้ยวชงโชว์อีกทีโอ้โห โอ้โหรับแรงกระแทกอย่างเดียวโอ้ยซุยริวถึงกับไปหวันนะตรงนี้
不愉快消えて。
ซุยริวถึงกับไปหวันฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อจะจัดจริงๆฮะติโกโยจิแต่ข้างหลังของเรานี่เม็ดเจมเยอะจัดๆเลยฮะตรงนี้โอ้เราไม่ได้ใช้ทัสึมากินะใช้แค่ซุยริวอย่างเดียวซุยริวสวนขึ้นกลับไปด้วยการเกิดขึ้นมาใหม่ครับตรงนี้ทัสึมากิครับคือฉีดบทขยี้กันยัดหน้ามาอีกทีหนึ่งโอ้ยเข้าใจคิดครับตรงนี้ฮะ
不愉快消えて。
ติโกโยจิครับโอ้โหรับแรงกระแทกมาครับรับแรงกระแทกกันมาครับ แล้วมาแล้วครับซุยริวของเราฮะซุยริวของเราสวนขึ้นกลับไปครับแค่นั้นยังไม่พอ ultimate skill จากซุยริวใน turn นี้อ้าวโดนสวนก่อนโดนสวนก่อนยังรับแรงให้ได้ดีอยู่แล้วมาแล้วครับจังหวะนี้ครับอาวุธสีดาวสุดหล่อเทพหมัดมังกรเหินหน้าผากไปปั๊บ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 ป้าไป276ล้านพร้อมกับชงโจอิกิยงอีกทีหนึ่งชงโจอิกิยงใส่แถวหลังแล้วชงโจอิกิยงใส่แถวหน้าอีกทีหนึ่งโอ้โหตรงนี้ชิบะไล่ตีหนึ่งที สองทีโอเคเดี๋ยวเราปิดแอนิเมชันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับตรงนี้ไปกันต่อครับโอ้โหนี่มันสุดของรอยนี่ว่าโอ้โหใช่ครับเพื่อนคนคุณซุปเปอร์ลอยโมเมนตัมก็ย่ำบอมตีฮะชิบะไล่ตีหนึ่งทีตีโฟไปหวานแล้วแล้วฝั่งนู้นไม่มีตัวชีวิตครับยังไงต่อดีคือซูเปอร์เทเลกินิคอลตื่นดืดตื่นดืดตื่นดืดขึ้นมา แล้วยังไงครับชิบะบอมครับ
僕塾あるから帰っていいかな。
บูมไป116ล้าน damage เกลูกันชุบไปหวานแล้วชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองที เอาเรื่องจัดๆนะตรงนี้เอาเรื่องจัดๆจริงๆฮะแล้วคือซูเปอร์เทเลกินิคอลตื่นดืดกระหน่ำสีแดงซูเปอร์ไซย่าครับโอ้โหแล้วโซนิกไปหวานไปแล้วฮะโอ้เกลิวกันชุบฮะคือซูเปอร์เทเลกินิคอลตื่นดืดฮะโซนิกไปหวานนะแล้วนี่ซุยริวรับแรงกระแทกข้างหน้าอยู่ตัวเดียวฮะเพราะฟินเนแมนลงไปนอนอยู่ครับก็แล้วซอมบี้แมนก็ลงไปนอนเช่นกันแล้วตรงนี้ครับทงทงไอคิยงครับจากการไล่ ulti มาก่อนครับซูเปอร์รอมันต้องกระย่ำหม่อมครับเพราะว่าซอมบี้แมนลุกขึ้นมาก็ลงไปนอนกองกับพื้นเหมือนกันครับ
僕塾あるから帰っていいかな。
ระเบิดอาชีบ้าบอมมาก็11ล้านตรงนี้แล้วซูเปอร์รอมันต้องกระย่ำหม่อมสวนคืนกลับมาเช่นกันไม่ธรรมดาจริงๆทงทงอีคิยงมาครับแต่ไม่เจ็บของเรายังเยอะอยู่ยุคไคเฮียเตะครับ
愉快消えて。
คืนจิตบทขยี้จากทัศมกิมาแต่ไม่เจ็บของเขาเหลือน้อยแล้วสนามแรงบิดมาก่อนได้แรงตีหรือไม่จงจงขยงจากการอันตีของซุยริวฝั่งลุงจงจงขยง รับแรงกระแทกแต่ว่ารับไหวครับตรงนี้รับไหวครับโอ้โหนี่มันสุดยอดไปเลยฮะ
愉快消えて。
อีกตัวโยจิมาต่ออีกทีหนึ่งแล้วไปครับตรงนี้ครับสนามแรงบิดแล้วเราได้
僕塾あるから帰っていいかな。
ไล่อันตี ชีบ้าบอมไปก่อนบูมไปตรงนี้แล้วก็มาครับซูเปอร์ลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมมิชื่อไปฮะมิชื่อไปชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีเอาละครับรับแรงแรกจากทัศมกีฝั่งลุงครับมาครับตรงนี้ครับฟูยุไคเฮียเตะครับปาดปาดปาดไป45ล้าน
愉快消えて。
damage นะอาจิโกโยจิมาต่ออีกทีนึงแล้วจักรพรรดิเด็กแทบจะไปหวันจะติดโลกเกลือชุบก่อนแล้วจุดๆนี้มากับซุยเรียวหมัดมังกรเหินนภายัดหน้าไปหนึ่งที จงจงอิคิยงจงจงอิคิยงโอ้จงจงคิยงโอ้โหตรงนี้ซุยริวไปหวันครับแล้วเหลือแค่ทัศมกิกับซูเปอร์ลอยดักชายยูอาเท่านั้น โอ้ซูเปอร์ลอยดักชาย SSR บวกนะฮะ
僕塾あるから帰っていいかな。
ทัศมกิ UR นะครับตรงนี้โอ้ซูเปอร์ลอยดักชายนี้ใช้จนถึงทุกวันนี้แต่นี่ฮะของเราครับใช้จักรพรรดิเด็ก SSR บวกตัวแรกของเกมฮะโอ้คือซูเปอร์เทเลเกนิคอลตื่นด้วยตื่นด้วยกันมาเอ้ยแต่ ฟินิกแมนหายไปแล้วนะฟินิกแมนหายไปแล้วนะตรงนี้ ที่ป่าไล่ตี2ทีซูเปอร์ลอมมันตั้งกระย่ำหม่อมยัดหน้ามาใส่ซุยริวฮะ
愉快
ยูไคเฮียเตะครับปาดมาตรงนี้อีกทีหนึ่งฮะโอ้โหซุยริวห้ามตายเด็ดขาดนะ
消えて。
ซุยริวถ้าซุยริวตายไม่มีชุบชีวิตนะครับตรงนี้โอ้ยังรับได้กันได้ดีอยู่ฮะเอาอะไรครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาก็น่าจะลงไปนอนกองกับพื้นแล้วก็เราก็จะได้เปิดก่อนชงอีคิโยงฮะแล้วก็ไปกับซูเปอร์ลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมขย่ำใจไปฮะ
僕塾あるから帰っていいかな。
เอาแล้วก็บุกก็จิ๋วเลยเนี่ยมันเรียกว่านะตุ้มไปฮะสำหรับชิบะบอมโอ้แล้วทัศมกิถึงก็ติดโลกเกลูกันชุบแล้วตรงนี้ ตั้งกระยำหม่อมยัดหน้ามาอุยุไคเฮียเตะอีกทีหนึ่งโอ้โหรับแรงกระแทกกันไปครับเอาละครับยังไงดีซูเปอร์ลอยโมเมนตัมกระยำหม่อมยัดหน้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โหแต่ว่าซูเปอร์ลอยดาร์กชายฝั่งลุงนั้นไม่เจ็บเยอะจัดๆนะเอาละเอายังไงดีฮะชิบะไล่ตี2ทีแล้วฟูยุไคเฮียเตะตรงนี้ต้องลุ้นให้ซุยริวไม่ตุยฮะซุยริวเราแต่ซุยริวติดโลกเกลกระชุบอยู่ตรงนี้น่าจะยังไหวน่าจะยังไหวติโกโยจิมาซุยริวยืนรอดแล้วเข้าสู่
不愉快消えて。不愉快消えて。
turn ของซุยริวมาจงโจเยี่ยงสวนคืนกลับไปจงโจเคียวอีกทีหนึ่งแล้วมาแล้วก็สนามแรงปิดได้ไล่ ulti อีกทีหนึ่งจากชีบาบอมบูมา จังหวะนี้ ไปครับซุยริวปัดบักกรเหินนภาบัดเหินนภาทลายครับไปครับตรงโจงกิยงทงโจงกิยงโอ้ยโอ้ยโอ้ยทัศบกิไปหวานแล้วเหลือแค่ซูเปอร์ลอยดักชายยืนเหงาๆอยู่ตัวเดียวแล้วเอาแล้วครับชีบาบอมบึ้มไปบึ้มไปฮะตรงนี้แล้วชีบาไล่ตีหนึ่งทีอีกทีโอ้โหตึงจัดตึงจัดจัดมีซูเปอร์เทเลเคติคอลตื่นดืดตื่นดืดชีบาไล่ตีหนึ่งทีสองทีน่าจะติดโลกเกลือกันชุบกับไม่ยอท้ออีกเยอะแยะเต็มไปหมดครับซูเปอร์เรามันไม่ต้องพยายามหม่อมเป็นการวัดกันระหว่างใครจะถึกกว่ากันครับระหว่างซุยโอ้โหแต่ซุยริวติดโลกครับตรงนี้เอาละครับซอมบี้แมนยังไงดีครับลุกขึ้นมาก็ตายไปเลย ตรงนี้ไล่ ulti มาครับลบโลกกันไปก่อนแล้วซูเปอร์เรามันต้องก็ย่ำหม่อมยัดหน้าตรงนี้ เอาละครับติดโลกเกลิวกันชุบครับ ระเบิดชิบะบอมกันมาครับตรงนี้แต่ซูเปอร์ลอยโมเมนตัมก็ย่ำหม่อมใส่ซุยริวที่ติดโลอยู่เอาละครับทงชงอีคิยงลบโลมาตาแล้วต่อยกันต่อครับตรงนี้แล้วติดโลกันมา ซูเปอร์ลอยโมเมนตัมก็ย่ำหม่อมจะจบเกมเลยหรือไม่ไปตรงนี้แล้วจบเกมครับเนี่ยแหละฮะความตึงของไอดีพี่บัสครับระดับ300 ล้านฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับผม ตึง